สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊ายันแม็คโครด่วนครับ ไปดูว่าเสี่ยบอมจะดันเลยไหมนี่ ส่วนมากนี่เขาจะดันเอาเลยนะ เขาคิดว่ารถเขานี่ 200 ส่วนมากเขาจะไม่อยากจะขุดนะ เขาจะดันเอาอย่างเดียวเลย ส่วนมากนี่เจ้าเหลืองนี่ไม่ค่อยกลัวนะ พวกต้นใหญ่ๆ เนี่ย ผ่านมาหมดแล้ว ผ่านมาจนแขนร้าวไม่รู้กี่รอบแล้ว <laughs> รถคันนี้นี่เข้าปีที่ 6 แล้ว แอร์เย็นจนเหงื่อแตกนะ ต้นข่อยเด้อ คนต้นข่อยเด้อ มันบ่หักง่ายเด้ โอ้ เจ้าช้างน้อย งานนี้ไม่ต้องทำเร็วเด้อบอม เบาๆ เดี๋ยวมันเหลือเยอะเกิน งานนี้เราเหมาขาดแล้วนะครับ 8,000 ค่อยๆ ทำครับ เหนื่อยเราก็หยุด นะ งานสบายๆ เนาะ <laughs> อันนี้งานหมูบ่ ฮะ งานหมู ฮะ เสี่ยบอมบอกว่าหวานเจี๊ยบ งานนี่ ต้นแค่นี้ไม่ต้องเร่งครับ นะ เหมาได้ดีนี่ ทำหยุด ทำหยุดเนาะ มาดูเสี่ยบอมจะดันเอาเลยไหม แหม เอาเลยจริงๆ นี่ อ้าว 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 ปาด โอ้ย ต้นข่อยต้นนี้นี่ เอาไปทำซุ้มมั้งบอม เอาไปใส่ซุ้ม บ้าน ไว้เอาไปใส่ซุ้ม มาไปเกียนน่ะ มาไปเรื่อยๆ เด้อ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบิด เบา เบา อย่าไปอัดแรง ถนอมแรงเอาไว้ ฮะ ต้นข่อย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ซุ้ม เป็นที่อยู่ของปลา โอ้ นั่นน่ะ เสี่ยบอมเลยไม่ยอมขุดเลย จะดึงเอาอย่างเดียว ถ้ารถตัวเองนี่ 200 นี่สงสัยไม่ต้องขุดนะ เดี๋ยวเราต้องตักไปไว้ที่บ้านเนาะ ไว้ให้มันเปื่อย อ๋อ โอ้ย บอกให้ขุดก็ไม่ยอมขุด จะดึงเอาอย่างเดียวเลย เออ อ๋อ นั่น เออ ลงมา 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 คลิปนี้อาจจะยาวเกินไปก็ขอตัดคลิปก่อนเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวคอยดูว่าต้นนู้นจะเป็นยังไง เราต้องไว้ทีหลังเขามั่ง สวัสดีครับ